สวัสดีครับ patch ใหม่แล้วนะ showdown ก็รู้สึกตอนนี้ก็จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะ เออมันจะเปลี่ยนหน้าล็อบบี้นะ มีของโหมดปกติ Survival กับ showdown นะเนี่ยเลือกข้างบนได้เลย ธีมมันก็จะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ หลักๆของ patch นี้ก็ตัวละครมาใหม่นะ วูเชนนะวูเฉินคนไทยเรียกนะ อืม แล้วก็จะมีเจดใหม่ๆมามากมายเลยนะ ส่วนตัวละครอูเฉินนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับ ขอทำความเข้าใจกับตัวละครนี้ก่อน อ่ะ เจดชาร์จเข้ามาใหม่สองอัน ชาร์จสายฟ้าก็มีของเวโลของตัวละครเฟอร์เรีย ตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ของพาร์ทของวูเชนอูเฉิน สำหรับคนที่จะเล่นสายฟ้านะ ก็เนี่ยมีให้สองเจดแล้ว ตอนนี้ เฟอร์เรียสามารถเล่นสายฟ้าได้แล้วนะครับ ก็ตามนั้นเลย แล้วก็จะมีเจดเป็นพวก ธีมไฟนะครับ เป็นการ burn ไม่ใช่ธาตุไฟนะ เป็นการ burn นะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะ เดี๋ยว ขอหาเจดก่อนนะ แต่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ หลักๆเลยผมมองว่าเจดอันเนี้ยดีมากเลยนะ แต่ก็รอก่อน ยังไม่มีเจดอะไรที่มันเข้ากันได้นะ ต้องรอฟาร์มก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนะ อูเฉินก็มีเจด ulti เข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ข้อมูลรู้แค่ว่าอูเฉินเป็นตัวละครที่ stun บอสดีมากเลยนะครับ มีอูเฉินนี่ก็แทบไม่จำเป็นต้องมียักษ์เลยนะ อูเฉินดีมากเลย ควรมีติดทีมไว้นะครับ ตัวละครนี้ และสิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดของ patch นี้เลยคือ potential หรือศักยภาพ มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะ แพทนี้จะไม่มีธาตุเลยนะ จะเรียกว่าเป็นแพทที่ ไม่รู้เล่นสนุกดีไหม เดี๋ยวก็รอดูไปก่อนนะ เพราะว่าซ้ายขวาเนี่ย เป็นไฟหมดเลยนะ เป็นการ burn ก็ยังไม่รู้อันไหนดีบ้าง สถานะเนี่ย จะงงหน่อยนะ Hydro Flame เนี่ย Flare เลย Hydro Flare เนี่ย Flare หรือเฟเนี่ยแหละ อ่ะ อันเนี้ย สถานะเป็นสถานะหมดสถานะใหม่นะ ก็คือเอาน้ำมาชนไฟก็จะได้สถานะนี้เลยนะ อืม เปลี่ยนไปเยอะนะ patch เนี้ย คือถ้าจะเล่นยากมาก มันน้ำแข็งตอนเนี้ย คืออยู่ยากมากเลยน้ำแข็งสายฟ้าพออยู่ได้นะครับ อาทิตย์แรกก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ
When
ฟาร์มด่านไหนก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ให้เล่นประตูไปเรื่อยๆนะ มันจะมีค่า sense ของมัน แล้วพอไปถึงยี่สิบห้าเนี่ย ก็แนะนำถ้าเกิดไม่เบื่อนะ ฟาร์มยี่สิบห้าไปยาวๆเลย คอลเลกชันก็มีอันใหม่นะครับ เป็น stat วาพาว วาโพไลท์นะ ไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนะ เป็นเกี่ยวกับการ burn ไฟนะครับ Hyper Flare สถานะเนี่ยมันก็จะ งงๆหน่อยนะ ระหว่างสถานะ stroke เนี่ย หรือ soak อะไรเนี่ย น่าจะอ่านว่า soak นะ อ่ะ มันก็ต้องเอาตัวละครหรือเจดมา combo กันนะ เพื่อให้เกิดสถานะเนี่ย อืม เดี๋ยวก็จะมาอธิบาย ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็เก็บคอลเลกชันไว้ก่อนนะ รีรียามะเอบิทแล้วก็ไปรับของรางวัลกันได้นะ เข้าเกมไปรับของรางวัลกันได้เนี่ย ซีซั่นนี้ก็เป็นของตามนี้เลยนะ มีบอสตัวใหม่ chapter ใหม่ ตัวละครใหม่นะครับ โดยรวม ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดได้เซตที่มันเล่นได้คงตัวแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ เหมือนจะว่าจะต้องเปลี่ยนเจดสามเจดนะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนสามเจด แล้วก็มีพวก skin ใน showdown หีบใหม่ๆมาให้เลือกนะ โดยเฉพาะนี้นะ สวยมากเลย กดผิดนะครับ นี่นะ เป็นเงานะโหเงาของบอส chapter สี่นะ ตัวน้ำ ตัวสุดท้าย สวยมากเลย แล้วก็ Battle Pass รีแล้วนะ อันนี้เป็นอันใหม่แล้วนะ ก็จะมีสองตัวละครนะ คือตัวเฟอเรียกับยูชานะครับ ตัวหุ่นกับตัวยักษ์เล็ก ที่ skin มันเปลี่ยนนะ skin ตอนถ้าเวล สิบแปดกับเวลเท่าไหร่ สี่ว่าไม่แน่ใจอันนี้ แล้วก็จะได้ดูโอฮอโบกหรือ เงาคู่นะ เนี่ยก็จะได้มา เป็นอาวุธของบอส chapter ที่ห้านะครับ บอสใหม่นั่นเอง แต่ไม่รู้มันจะเรืองแสงเหมือน บอสหรือเปล่า ราคา Battle Pass ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ทองนะ ก็แพงกว่าพาร์ทปกติ หนึ่งร้อยหกสิบ ทอง แต่พาร์ทนี้มีแค่ แปดสิบ เวลนะครับ อันก่อนมี หนึ่งร้อยสิบห้า เด็กคริสตัลอันเนี้ย จะบอกว่าเป็นคริสตัลที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับมันดียังไง ทุกคนจะเห็นว่าผมมีออฟพิเศษอยู่สองอันนะที่วงเล็บมี moderation กับ scorching อันเนี้ย ผมเอาอันเนี้ยสีแดงที่ได้จากด่านเนี่ย ไปตีบวกนะ มันจะเลือกได้ว่าเราจะเอาอันไหนออกแล้วเอาออฟพิเศษนะเข้า มัน fix เลยนะ เราจะสุ่มอยู่สามอัน Windfall Scorching Moderation ภาษาไทยก็อันแรก Windfall เนี่ยเป็นร่วมทาง Scorching เนี่ยเป็นลุกโชน และสุดท้ายนะครับ Moderation ภาษาไทยเป็นแปรเปลี่ยนปานอันเนี้ย หรือเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องรีบทำนะ อันเนี้ยผม คิดว่าผมจะเล่นสายฟ้ายาวๆ ผมเลยตัดสินใจทำสายฟ้าไปเลย เพราะว่าเจ็ดสายฟ้ามันสองอันเนี้ยต้องใช้อยู่แล้ว ตามนี้เลยนะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรีบใช้ กิจกรรมบอสถกก็เปลี่ยนรูปเลยนะครับ สวยขึ้นมากเลย แต่รูปเป็นบอสเท่กว่า รูปบอสเท่กว่า ก็นะ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็มี skin เข้ามาใหม่นะ หลักๆก็ตามนี้นะ รีซีซั่นในยามาเอบิสรีประตู แล้วก็ Battle Pass ซีซั่น หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า ด้วย อีเวนต์ก็มีให้ทำนะ อีเวนต์ของ showdown นี่เลย พยายามเก็บให้ครบนะครับ แล้วไปแลกของรางวัลกัน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เป็นการ เกริ่น patch ใหม่นะ เดี๋ยวส่วนตัวละครวูเฉินนี่รอรีวิวเลยนะครับ ติดตามรอเลย